ครับพบกับช่องวังคำ แฟมิลี่ครับเย็นนี้เราจะมาทำสุกี้กินนะครับ เราไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วนะครับจากตลาดนัดนะครับผม ของเรามีอะไรบ้างไปชมกันเลยวัตถุดิบของเราวันนี้เรามีเนื้อหมูนะครับมีกุ้งนะครับแม่น้ำกุ้งขาว ไข่นะครับ พร้อมแล้วนะครับพร้อมกับผักของเรามีกะหล่ำมีโหระพาเห็ดนะครับเห็ดเข็มทอง นะครับแล้วก็มีผักบุ้งไทยนะครับเราซื้อผักบุ้งไทยนะครับ ส่วนน้ำจิ้มเราก็มาแล้วนะครับผม นี่ครับ เขาบอกยี่ห้อนี้อร่อยนะครับ เราก็ลุยเลยครับไปหั่นหมูก่อนนะครับผมก่อนจะหมักนะครับ ไปหั่นหมูกันเลย หั่นหมูกันครับผม หมูเรานะครับ
ไม่ได้แข่งไงปะ
เขาพาลูกมาเล่นเหรอ
ไม่
นะครับหั่นหมูก่อนนะครับเพื่อนๆ
บอก กินนี่เลย ใครกินเนี่ย พ่อเหรอ
ไม่
แม่เหรอ พึกเหรอ เอ็งว่าอะไร ฮะ มีคนชวนพ่อไปเล่นบอล แล้วใครกินเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ ไม่มีใครกินแล้วทำไมมันครึ่งขนาดนี้ ไม่เป็นไร ไอ้พึกชอบกินฝอยทอง
อะไร
นิ่งๆ
วางอ่ะ ไปกินต่อ
มีดพวกเราคมขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
คมมากลูกระวังเด้อหลังซ้าย
มีดที่เขาขายเนื้อโคตรถูก
คมกว่ามีดพวกเราอีก
มันชื่อมีดเหรอวะ
มันชื่อมีดอิโต้ยักษ์
โอเค
พอไหมเนี่ย
พอป่ะแค่นี้ก็กินไม่อิ่มแล้ว
กินไม่อิ่มไม่กินไม่หมด
กินไม่หมด
กินไม่อิ่ม
ตอนนี้2 นาทีครึ่ง
โอเคเดี๋ยวเอา กุ้งไปล้างก่อนแล้วค่อยมาหมักครับ ล้างก่อนนะครับเอา กุ้งออกก่อน ลูกว่าอย่างนั้นนะครับ
ก็ใช่ไงพ่อ
ความจริงไม่ควรเอาออก
จริงเอาเป็นตัวเลยก็ได้มั้ง นี่ครับดำๆนี่ครับขี้กุ้งเพราะว่าขี้ กุ้งมันกินอาหาร
เผยไม่ได้
กุ้งที่กินหัวอาหารคือกุ้งเลี้ยงเหรอคะ
ผ่าไหมแม่ ไอ้พึ่งมันบอกให้ผ่า
ผ่าเลยผ่าเลย แม่ถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ทำยังไงก่อนล้างน้ำเปล่าก่อนหรือยังไง
โอ้มะม่วงเรามาอีกแล้วครับ มะม่วงเราลูกเบ้อเร่อเลยครับ
เขียวพระอินทร์หรือเปล่า
มหาชนก
พ่อ ทำแบบนั้นเดี๋ยวก็บาดมือเอาได้นะ
บาทระวัง
ไม่มันต้องล้างน้ำเปล่าก่อนหรือว่ายังไง
เอาน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าไปล้างโซดา
ล้างน้ำเปล่าก่อนอย่าเพิ่งเปิด
ล้างกุ้ง
อย่าเพิ่งเปิด
นั่งเก้าอี้
ทำไปเรื่อยจนเสร็จนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมา ตอนเสร็จนะครับไปล้างครับผม
พ่อเคยเห็นไหมพ่อตอนที่เขาเอากุ้งใส่ในส้มตำพ่อ สุกหรือดิบเขาก็ผ่าข้างหลังไปหมดเลย มันก็เลยอยากลองทำแบบนั้นบ้าง
อยากลอง ไม่ต้องลอง
ทำไมตรงนี้พ่อเอาไว้จับเหรอพอตรงด้านท้ายอ่ะ
ใช่
แล้วหนูก็ค่อยสู้
ไม่กินดิบนะ
ไม่ได้กินดิบ
สมมุตินะว่าอยากจะกิน
พ่อให้พี่บิ๊กถ่ายแทนได้ไหมพี่บิ๊กว่างมากเลย
ปิดก่อนลูกปิดก่อนปิดก่อนปิดได้เลย
เราว่างเรารอแก่เลย
ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ
มันมืดอยู่มาถ่ายทำไมมันไม่ดี
เปิดแฟลช
ฮะเปิดแฟลชจะถ่ายเมื่อกี้
ล้างเห็ดก่อนนะครับฉีกก่อน จะเป็นชิ้นเล็กๆก่อน เป็นเห็ดเข็มทองนะครับ
มันจะได้ไม่ติดแค้ว
ภาษากลางแล้วไม่ติดแก้ว
อันนี้มันภาษาอีสาน ปกติหนูพูดแต่ภาษากลางแต่หนูอยากพูดภาษาอีสานบ้าง พ่อทำไมคนที่อยู่ภาค
ต่อไปผักนะครับผักบุ้งไทย
พ่ อทำไมคนที่อยู่ภาคอีสานแต่ ทุกครั้งแต่ทำไมสามารถพูดภาษากลางได้เหรอพ่อ
ก็เรียนหนังสือภาษากลาง
นั่งมีแต่คนสอนภาษากลางเหรอพ่อ
ใช่
ไม่มีใครสอนภาษาอีสานเลยค่ะ
มีเหมือนกัน จะสอนทำไมก็เกิดมาก็พูดได้แล้ว
จริงด้วยฮะภาษากลางที่คนพูดเกิดมาก็พูดได้แล้ว
ภาษาอีสาน มาพูดได้แล้ว
ไม่ คนภาคกลางก็เคยพูดภาษาอีสานนะ แถมรู้จักดีด้วย
เราพูดได้ไม่เยอะ
ใช่
อ่อนมากเลยครับผักบุ้งไทยนะครับ เราตัดจากยอดมานะครับมาถึงตรงที่มันแข็งๆแล้วก็พอแล้วครับ เอาแค่นี้ครับบุ้ง
อู้ไดโนเสาร์จิ๋วหนู
แล้วเหวี่ยงไปทำไม ต่อมาผักต่อไปก็กะหล่ำปลีนะครับหัวนี้30 บาท
<laughs>
เราไปลวก
เอาแม่กินหมดแล้วเหรอ
ล้างครับล้าง
2 นาที
หั่นครับหั่น
เอาครึ่งหนึ่งแล้วพ่อ
เอาประมาณนี้พอ
ที่เหลือก็เอาไปแช่ตู้เย็น
มันผสมกันหลายผักครับ
พริกเอาไปแช่ตู้เย็น
ใส่ถุงใช่
เอาไปแช่ตู้เย็น
ใส่ถุงก่อน
อย่าพูดเดี๋ยวพูดแล้วมือสั่น
เอาไปแช่ตู้เย็น
เอาแม่
ล้างให้ดีนะครับสัก 2-3 น้ำ
ใส่ถุงไหมน่ะ ไม่มีถุงหรอ
ถ้าจะให้ดีก็แช่เกลือเข้าไปอีก
พ่ออันนี้คือมีรอยกัดไหมเนี่ยพ่อ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
มีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่
ถ้ามีอยู่แสดงว่าไม่มีสารพิษ ก็นิ่งยังไงนะ
ในเวลาพูดสาย เดี๋ยวคนดูก็มึนหัวตาม
<laughs> แค่หนูยังมึนหัวเลย
พูดไม่มีสาระ
ต่อไปผักต่อไปนะครับอันสุดท้าย ยังไม่สุดท้ายดิ ยังต้องไปเอาขึ้นช่ายอยู่
หนูปวดขา
อันนี้ โหระพาครับผม
ตอนนี้หนูปวดขา
โหระพาเด็ดเอานะครับ
3 นาทีเรียบร้อย4 นาทีฮะไม่ใช่ ค่ะ
โอเคครับ เด็ดเอาอย่างนี้นะครับโหระพา เอาส่วนที่อ่อน แล้วค่อยไปผสมกัน พริกไปตัดเอาขึ้นช่ายไปลูก
ถ้าขึ้นช่าย
อยู่ในที่เราปลูกไว้นะ เอามีดไป
เด็ดมาเลย
ให้ป่ะหนูเห็นรอยกัดด้วยนั่นน่ะ
อืม
แมลงกัด
แมลงกัดก็ปลอดภัยลูก
ใช่ ปกติเวลาแม่เลือกผักแม่จะเลือกแต่ผักสวยๆใช่ไหมพ่อ
อืม
แต่ผักสวยๆที่แม่เลือกมันก็มีรอยกัดอยู่นะพ่อ
เดี๋ยว
ใช่
ก็ปลอดภัยอยู่
ใช่ หมายถึงแม่เลือกอันที่มัน สวยที่สุด แล้วก็รอยกัดน้อยที่สุดนะพ่อ
ก็ง่ายๆอยู่ในแปลงนะใบเขียวๆนะลูกที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ
ปกติพี่พิกจะรู้นะพ่อ
ที่เขาใส่ต้มจืดอ่ะ
พ่อแต่ปกติพี่พิกจะรู้นะ
เดี๋ยว
พี่พิกเป็นคนบอกหนูว่าขึ้นช่ายอยู่นะ
อันนี้ไม่ปกติ
ใช่อันนี้ไม่ปกติเลย
โอเคลูกตัวนี้ก่อน
4 นาที
เลยนะครับตอนนี้แช่โซดาก่อน ให้นุ่มก่อน
เทก็ค่อย
เทใส่เบิร์ทันละ
แล้วตรงนี้ใหม่หน่อย
เทให้เร็วครับ สูตรน้องพึกเลยนะครับผม
เอาจริงหนูก็ไปดูมานั่นแหละ
ดูมา
ดูมาไม่ใช่
อ้าว
เอานั้นมาเอาทัพพีมาคน
สูตร
คนลูกคน
อันนี้
แช่ไว้สักหน่อย
1 นาทีว่ะ
สัก5 นาทีให้มันสะดุ้งกัน
โอ้โหสนุก
พี่พิกก็ให้กำลังใจนะครับตอนนี้
ตอนแรกพี่พีบอกว่าพี่พีจะเป็นคนโรยนะพ่อ แต่ตอนนี้ไม่โรยแล้ว
ว่าเดี๋ยวตั้งเตาก่อน
ฮะ
ตั้งเตาก่อน
อย่าให้แม่ทำลูก หมักไว้ก่อนหมักไว้ก่อนรอนิดนึง
เห็นนั่งกันนั่งกัน
ใส่
วันนี้ใส่กี่ช้อน
ใส่ช้อนหนึ่ง
1 ช้อนชาใช่ไหม
ผงนัวพี่พริกผงนัว เกลือ น้ำพริกเกลือ
รสดีทีนี้
พอมันจะเค็มไป อย่าบังไฟหันมาทางนี้ กุกเล็กกุกน้อยของเรา
ทำไมเมื่อกี้พี่พีช ใส่อะไรเยอะจังเลยน้ำตาล
ต่อไป
ฮะ
น้ำมันหอยน้ำมันหอย
ให้พี่พีชหมักธรรมชาติ
ให้เราทำให้เราคนให้เหรอ
ไม่นี่หมักธรรมชาติ
ซีอิ๊วลงไปซีอิ๊ว
มาเราคนให้
ทำไมตัวหนูมันตัวหนูชอบบังไฟ
อีกลูกอีก
มาเลย
โอเค
โอ้โห
เอาซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วขาวโอเค
หมักธรรมชาติอะไรเถอะ
ตัวหนูบังไฟอีกแล้วเหรอพี่พีเบียดมา
อีกลูกอีก
โอเค
จะได้อร่อยพอ
เค็มแน่ลูกไฟถามหา
เค็ม
ตีไข่ใส่พริก
ตีเองก็ได้
มาแล้วตอกให้ เอ็งตอกไม่สวยเอ็ง ตีไข่ไม่สวยเอามา
เป็น
มา ไม่ได้วะ อ่ะคุณ
พอแล้วฟองเดียว
เออ
เอาสองฟองไหมล่ะพ่อ
เออไปเอาหยิบก็ได้
หรือว่าสามฟองเลย
สองสองพอ
โอเคงั้นอีกฟองนึงเอาแช่ตู้เย็น
อืม
เอาไปต้มกินนี่น้ำด้วย มา
ไว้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 
หิวแล้วนี่
โอ้ย
พอยังค่ะ
นะ นี่เอานี่ลบอีกนิดนึง
ทำไมไม่เอาเป็นถุงเลยพ่อ
อืม
เนี่ยเราบอกได้ประมาณนี้แล้วเหรอ โอ้โห เพราะน้ำตาลเยอะเกิน
โอเคครับ
รสดี
ฮะนี่รสดี
เรียบร้อยแล้วพ่อ